เพราะอย่างนั้นวันนี้เนี่ยสไตล์เราของเราเนี่ยจะมาสืบหาคนดังศิลปินทั่วโลก
อ่า
โอ้โห
ศิลปินคนดังทั่วโลก
ถูกต้องครับ
ทั่วโลก
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อม
เอาเลยเหรอ
พร้อมเลยมีเนี่ยครับคำตอบอยู่ในมือผมแล้ว
ผมตอบเลยได้ไหมคนดังอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
โดนัทธราพล
เฮ้ย ขอจับมือหน่อย
ตายแล้ว
ยอด
เฮ้ยอีกคนอีกคนผมก็รู้จัก
ใครฮะ
ใครอ่ะ
โต๊ดโต๊ดโต๊ด
ตัวอะไร
เฮ้ย
โต๊ดอะไรวะ
อ่ะเนี่ยเนี่ยไม่ได้
แม่งไม่รักกูแล้ว ไม่รักกูแล้ว
อยากเล่นอยากเล่น
อ่ะ
มามา
ถ้าพร้อมแล้วนะครับใครจะเป็นคนสืบคนแรกครับ
ผมแล้วกันนะครับ
คนดังทั่วโลกโอเค
คนดังทั่วโลกครับ
ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
คำถามง่ายมากอันนี้
ผู้ชายครับ
ใช่
โต๊ดครับ
ต่างประเทศหรือคนไทยครับ
ต่างประเทศหรือคนไทย ต่างประเทศครับ
อืม
ต่างประเทศ
เหลือกับพี่หนึ่งกับโดยครับสืบรอบแรกครับ
ต่างประเทศ ผู้ชาย
ใครก่อนเลยครับ
คนดังเอามีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนี่ได้ไหม